โอ๊ยไม่รู้จะฉีดฟิลเลอร์ตรงไหนดี แก้มหรือว่าจะฉีดปากอีกสักซีซีหนึ่ง สำหรับคนที่ไม่รู้นะคะว่าจะเริ่มฉีดฟิลเลอร์ตรงไหนดี วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ตั้งแต่ต้นเลย ขอต้อนรับเข้าสู่วิชาฟิลเลอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ เดี๋ยววันนี้หมอจะเล่าให้ฟังนะคะ ว่าการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยฉีดตรงจุดไหนของใบหน้าได้บ้าง แล้วแต่ละจุดเนี่ยแก้ไขปัญหาอะไร และจะใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่ค่ะ ค่ะสำหรับคนที่แก้มตอบนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหน้าแบนหันด้านข้างรู้สึกว่ามันไม่มีมิตินะคะ หมอก็จะแนะนำให้ฉีดบริเวณหน้าแก้มก่อนนะคะ ซึ่งเป็นบริเวณ mid face คือส่วนกลางของใบหน้า บริเวณนี้เนี่ยนอกจากจะทำให้หน้ารู้สึกว่าอิ่มขึ้นยิ้มเป็นแก้มส้มนะคะ ก็ยังจะช่วยบริเวณใต้ตานะคะ ให้ดูสดใสขึ้น แล้วก็ช่วยดันร่องแก้มนะคะ ที่เคยหย่อนคล้อยนะคะ ให้ลิฟต์ขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็สามารถฉีดลิฟต์ใบหน้านะคะ บริเวณโหนกแก้มนะคะ อย่างนี้นะคะ ฉีดหน้าแก้ม โหนกแก้ม แล้วหน้าที่แก้มห้อยนะคะ ไขมันที่ห้อยอยู่ตรงเนี้ย มันก็จะดันขึ้นไปด้วย ซึ่งบริเวณนี้นะคะ ก็จะใช้ฟิลเลอร์ประมาณ หนึ่งถึงสาม ซีซี นะคะ แล้วแต่ใบหน้าของคนค่ะ ต่อไปนะคะ บริเวณที่ฮิตมากๆเลยที่ฉีดฟิลเลอร์กันก็คือบริเวณใต้ตานะคะ ซึ่งจะมีปัญหาหลากหลายชนิดมากๆเลย อย่างเช่นที่มาบ่อยๆ ก็คือใต้ตาดำคล้ำนะคะ เป็นตั้งแต่นักศึกษาไปจนถึงผู้ใหญ่เลยนะคะ บางทีก็อาจจะเกิดจากการนอนดึกหรือไม่ก็อาการภูมิแพ้ก็เป็นได้นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยค่ะ หมอก็จะต้องประเมินอย่างละเอียดเลยว่าเกิดจากกระดูกไขมันนะคะ หรือว่าอะไรกันแน่นะคะ เพื่อที่จะฉีดฟิลเลอร์ บริเวณนี้นะคะจะใช้ฟิลเลอร์ประมาณ หนึ่งถึงสอง ซีซี ค่ะ แล้วแต่บุคคลเลย สำหรับจุดต่อไปนะคะ ในการฉีดฟิลเลอร์ เป็นจุดที่คนไม่ค่อยสังเกตเลยสำหรับคนที่หน้าตอบนะคะ รู้สึกว่าโหนกแก้มเราใหญ่ แล้วก็หน้าด้านล่างของเราดูบานนะคะ ดูแบบโทรมนะคะ ดูผอม อาจจะไม่ได้สังเกตว่าจริงๆแล้วอะเกิดจากบริเวณนี้ค่ะ บริเวณขมับที่ตอบลงไปนะคะ ทำให้ดูหน้าผากแคบแล้วแก้มดูใหญ่ขึ้นค่ะ ซึ่งการเติมขมับนะคะ จะทำให้ใบหน้าด้านบนเนี่ยสมส่วนกับด้านล่างนะคะ ทำให้โหนกแก้มดูเด่นน้อยลง แล้วก็เส้นเส้นรอบวงของใบหน้านะคะ ดูกลมกลืนดู smooth เป็นวงรีมากขึ้นค่ะ แต่ว่าบริเวณนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่ค่อนข้างจะกว้างนะคะ ทำให้อาจจะใช้ฟิลเลอร์ค่อนข้างเยอะกว่าบริเวณอื่น ก็จะเริ่มต้นที่สอง ซีซี ไปถึงสี่ ซีซี เลยค่ะ จุดต่อไปนะคะ ที่ทำให้หน้าเราดูโทรมแล้วก็ดูมีอายุก็คือบริเวณร่องแก้มนะคะ บริเวณนี้นะคะ เรียกว่าร่องแก้ม และบริเวณนี้เรียกว่าร่องน้ำหมากนะคะ ทีนี้จะแก้ยังไง หมอก็จะต้องวิเคราะห์ก่อนว่าร่องแก้มเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเกิดจากที่บริเวณ mid face หรือว่าหน้าแก้มเนี่ยมันหย่อนลงมานะคะ ทำให้ทั้งแก้มห้อยทั้งมีร่องแก้มนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยฉีดแค่บริเวณแก้มส้มก็หน้าเออร่องแก้มก็จะหายไปแล้วนะคะ แต่ถ้าบางคนที่เขามีร่องแก้มลึกมากจริงๆ หมอก็จะฉีดฟิลเลอร์หนุนบริเวณตรงนี้นะคะ ข้างจมูกด้วย แต่ถ้าเกิดแบบลึกไปมากกว่านั้นคือร่องแก้มเนี่ยตรงผิวหนังมีรอยย่นเป็นรอยถาวรเลยหมอก็จะฉีดฟิลเลอร์หนุนบริเวณรอยพับนะคะให้อิ่มฟูขึ้นมานะคะของบริเวณร่องแก้มเนี่ยบางคนก็จะใช้แค่หนึ่งซีซีแต่บางคนเนี่ยถ้าเป็นเยอะจะใช้สองซีซีเลยค่ะอีกหนึ่งจุดนะคะที่นิยมกันมากเลยตอนนี้ก็คือการฉีดปากหลายคนยังไม่รู้นะคะว่าการฉีดปากเนี่ยสามารถทำให้เราดูหน้าเด็กขึ้นมาได้เลยนะคะอย่างเคสที่ปากบางๆนะคะเราก็สามารถฉีดให้เป็นสายฝอนะคะก็คือปากจะมี volume นะคะดูใหญ่ขึ้นแล้วก็แบบดูเจ๋อขึ้นนะคะดูเซ็กซี่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวัยรุ่นวัยนักศึกษาเนี่ยเขาก็จะนิยมสายเกาหลีก็คือเป็นปากกระจับนะคะจะมีติ่งตรงกลางแล้วก็ฉีดยกมุมปากนะคะจากคนที่ปากคว่ำหน้าบึ้งเนี่ยก็จะดูเป็นคนแบบรับแขกขึ้นมาทันทีเลยนะคะตรงนี้เนี่ยนะคะจะใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ซีซีนะคะไม่เกินนี้ค่ะแล้วก็สำหรับใครที่กลัวว่าเอาเข็มมาโดนปากแล้วเราจะเจ็บมากนะคะหมอก็มีเทคนิคนะคะในการที่จะบล็อกเส้นประสาทนะคะคราวนี้เวลาเข็มมาโดนปากเราเราก็จะไม่รู้สึกอะไรเลยว่าเข็มเนี่ยมาโดนแล้วนะคะก็คือกินน้ำก็ไม่รู้นะคะว่าหลอดโดนปากนะคะซึ่งจะอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นค่ะทราบไหมคะว่าการฉีดคางเนี่ยสามารถปรับรูปหน้าได้มากกว่าที่คิดนะคะการฉีดคางสามารถแบบเปลี่ยนรูปหน้าของเราไปได้เลยอย่างเคสที่เจอบ่อยๆนะคะเนื่องจากคนไทยเนี่ยจะมีโหนกแก้มที่กว้างนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อกรามที่ใหญ่ทำให้หน้าดูสี่เหลี่ยมนะคะหน้าดูบานเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็จะประเมินนะคะสัดส่วนของหน้าผากของจมูกของคางถ้าคางสั้นเกินไปเนี่ยการที่หมอฉีดฟิลเลอร์คางค่ะแค่สิบนาทีเท่านั้นนะคะจะทำให้หน้าดูยาวเรียวแล้วก็มีมิตินะคะเพื่อนก็จะทักว่าเอ้ยไปทำอะไรมาผอมลงหรือเปล่าจริงๆก็คือคางเรายาวขึ้นนะคะหน้าเรียวขึ้นค่ะตรงคางเนี่ยจะใช้แค่ประมาณหนึ่งซีซีค่ะหรือว่าบางเคสก็จะใช้สองซีซีเท่านั้นค่ะทีนี้การเลือกใช้ฟิลเลอร์นะคะก็จะมีหลายแบบด้วยกันเลยก็ต้องเลือกยี่ห้อที่เราจะใช้นะคะแล้วก็แต่ละยี่ห้อเนี่ยก็จะแตกต่างกันตรงที่บางยี่ห้อมียาชาบางยี่ห้อไม่มียาชานะคะแล้วก็เรื่องของระยะเวลาที่ฟิลเลอร์จะอยู่ได้นานเท่าไหร่อย่างเช่นบางยี่ห้ออยู่ได้หกเดือนแต่บางยี่ห้อสามารถอยู่ได้นานถึงสองปีเลยนะคะแล้วก็ในแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็จะมีหลายรุ่นหลายสีด้วยกันซึ่งตรงนี้จะแตกต่างกันตรงที่ความนิ่มนะคะของฟิลเลอร์อย่างจุดบริเวณใต้ตาเนี่ยก็จะต้องเลือกใช้ฟิลเลอร์ที่ค่อนข้างนิ่มเพื่อไม่ให้เป็นก้อนแต่อย่างจุดที่จะต้องใช้ volume ต้องปั้นนะคะอย่างเช่นคางหรือขมับก็จะต้องเลือกฟิลเลอร์ที่แข็งกว่าค่ะซึ่งหากใครอยากจะเห็นนะคะอยากจะฟังเรื่องข้อระวังในการเลือกใช้ฟิลเลอร์นะคะก็เข้าไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะคุณหมอเคยพูดไว้แล้วค่ะค่ะแล้วก็หมอได้เล่านะคะเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นในการฉีดฟิลเลอร์ในรายวิชา หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไปแล้วนะคะแต่นี่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะคะเพราะว่าการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยมีเทคนิคมากมายเลยซึ่งเหมาะแต่ แต่ละบุคคลนะคะ ต่อไปนะคะ คนที่อยากจะฉีดฟิลเลอร์แต่ไม่รู้ว่าจะฉีดจุดไหนดีเนี่ย ก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอได้นะคะที่ Cherbelle Clinic เพราะว่าเราจะได้คุยแล้วก็สัมภาษณ์กันว่าชอบทรงไหนนะคะ คาดหวังอยากได้หน้าประมาณไหน แล้วก็มีงบประมาณเท่าไหร่นะคะ หมอก็จะจัดให้อย่างที่คุณลูกค้าชอบนะคะ ต่อไปหมอก็ขอลาไปก่อนค่ะ